ก่อนกินคลอโรฟิลล์คุณแม่รู้สึกอย่างไรคะลาเวียคลอโรฟิลล์
แบบว่ามัน แบบว่ามันมีโรคประจำตัวนะคะ มันมีหอบ มีภูมิแพ้ แล้วก็มันเหนื่อยง่ายค่ะ
อืมค่ะ
มีแต่ง่วงนอนลูกเดียวเฮ็ดหยังแล้วก็อยากนอน พอมากินอันลาเวียนี่ บ่ได้อยากนอน ทำงานไปเรื่อยๆนอกจากอันบางทีมันก็นับไปหลายๆง่วงเราก็น้อยหนึ่งเราก็มันก็สบายไปนะ
ค่ะ
มันก็ดีขึ้น
คุณแม่เคยปลูกผักมาใช่ไหมคะเมื่อก่อน
ดี เคยค่ะ เคยเคยแพ้ยาก็เคยเพราะว่า คิดว่าเพิ่นบอกว่าตัวนี้มันล้างสารพิษได้ในเลือดในหยังเพราะว่าเราปลูกผักสารพิษมันก็อาจสิเข้าไปอยู่ในตัวของเราได้เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งกินผัก
ค่ะ
ก็เลยว่าว่าอันนี้เป็นล้างเลือดว่าขับสารพิษก็เลยกินก็ ก็กินตัวนี้เข้าไปแต่ก่อนมันบ่มีเลือดอิหยังมันเป็นสีแหล่ๆเป็นเหลืองเลือดจางเลือดเหนียวเลือดข้น
เลือดจาง
แต่มากินอันนี้ล่ะมันเป็นรู้สึกว่า
กินลาเวียคลอโรฟิลล์
ผิว ผิวพรรณนี่มันนั่นมันสิแบบว่ามันสิมีแดงๆขึ้นมานะเลือดมันก็สิดีขึ้นกว่าเก่า <chuckles>
คุณแม่เคยบอกว่าก่อนทานลาเวียคลอโรฟิลล์เคยแบบว่าเดินถอยหลังอันนั้นคือยังไงคะ
เอออัน
บอกหน่อยได้ไหมคะ
อันนั้นน่ะแต่แต่ก่อนนั้นมันแพ้ยา
แพ้ยา
แพ้ยามันก็เออ
จนถึงขนาดเดินถอยหลังเลย
จนถึงขนาดเดินถอยหลังเลยแล้วก็แต่อยู่มาอยู่มามันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นนะแต่มันก็ยังไม่
ค่ะ
เราก็ยังป่วยอยู่แหละออดๆแอดๆออดๆแอดๆแล้วก็ก็ทำงานอยู่แต่ว่ามากินอัน ลาเวียนี่มันก็มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นกว่าเก่านะ
ค่ะ แล้วที่ว่าหลังกิน ที่การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดอันนั้นคืออะไรคะ
คือคือแบบว่าเบิ่งตัวเองแล้วมันมันมีสีมีหยังขึ้นกว่าเก่านะ
ทำงานรู้สึกอย่างไรเพราะว่าคุณแม่ทำงานหนักมากไม่มีวันหยุด
ทำงานก็เออ ทำงานทำงานก็รู้สึกว่า มันบ่ได้เมื่อยปานใดนะมันบ่ได้เมื่อยมันก็แบบว่าทำจ้ะมันจ้ะ
ไม่เหนื่อยไม่เพลียง่ายเหมือนกับเมื่อก่อน มีแรง
จ้ะ
ทำได้เยอะกว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่า
ที่ที่ว่าคุณแม่เป็นภูมิแพ้อันนั้น
แต่เป็นภูมิแพ้เป็นหอบ
หอบตอนอากาศเปลี่ยนเป็นยังไงคะ
อืม อากาศเปลี่ยนแปลงมันก็ว่าแต่เปลี่ยนเข้ามามันก็เป็นนำเราโลดแหล้ว
ค่ะ
ว่าแต่อั่นมันก็เป็นหอบเป็นไอเป็นอิหยังบอกบ่ถูกเลยสารพัดเพิ่นเป็นก่อนโลดนะ
รู้สึก อืมค่ะ
ว่าแต่อากาศสิเปลี่ยนแปลงแล้วเพิ่นก็เป็นคือกันโลดเพิ่นเปลี่ยนโลด ก็เปลี่ยนสภาพของเพิ่นโลด
ตอนตอนอากาศเปลี่ยนมือก็รู้สึก
มันก็เย็นเย็นแล้วก็มีหันใจหอบแล้วก็ไอ
ค่ะ
นั่นแหละ
หลังหลังจากทานลาเวียคลอโรฟิลรู้สึกอย่างไรคะตอนนี้
เดี๋ยวนี้นั่น
มือไม่เย็นเหมือนกับเมื่อก่อน
มือไม่เย็น
แล้วก็มือ
มือไม่เย็นแล้วก็อาการว่าอั่นคือว่าเคยอั่นหอบเคยง่ายเคยแพ้ง่ายหยังนี่มันเปลี่ยนอากาศมาสองสามเทื่อแล้วก็บ่เป็น ก็บ่มันธรรมดาต้านได้อยู่
แล้ว
ต้านได้
แล้วคุณแม่มีทานเป็นแบบไหนคะเป็นสุดๆอมเป็นสุด
อันอาอันโตกลิ่นปากน่ะอมสดสด ตัวที่ว่ามีกลิ่นปาก อันมันแก้บ่ได้แล้วก็เลยนั่งคิดว่าเขาใส่หยังก็คือดีว่าลองเบิ่งกินปากก่อนนะ แล้วตัวไม่ดี
กินตอนไหนคะอมไว้ก่อนนอน
ตอนนอน ก่อนนอนอมแล้วก็นอน
ก่อนนอนอมไว้ ค่ะ
หลับแล้วก็กลืนลงไปเลย
ค่ะแล้วตื่นขึ้นมารู้สึกยังไงคะ
ตื่นขึ้นมารู้สึกว่ามันกินปากดีนะ
แล้วตุ่ม
มันไม่มี อันตุ่มในคอมันสิสองสามมื้อมันจั่งสิดี จั่งค่อยดีเราก็อมเทื่อเดียวเราก็ถึงว่าสิเซาแต่ก็ยังย้านบ่คัก
ค่ะ
ก็เลยอมต่อเนื่องกันไปอีก อมต่อเนื่องไปอีกบัดนี้คอบัดเซาบัดนี้
ค่ะ
คอก็เซาคอเป็นตุ่ม แต่ก่อนเว้าหลายส่ำนี้บ่ได้เลยค่ะ <laughs> เหลือไร
มีเสลด
ไอ เออเสลดหอบแห้งๆๆขึ้นมาเลยเด้
ค่ะ
เสลด
แต่ตอนนี้ก็หลังจากอมไปอมเป็นสุดๆก็
อ่า จ้ะมันบ่เป็นเสลดแห้งๆขึ้นมาแล้วบ่คอบ่ไอ คอเซามีตุ่ม แต่ก่อนนะเป็นจั่งซี้ซื่อๆก็รู้สึกว่าคือจั่งมันตุ่ม คอ
โอเคค่ะ
ตัวนี้ก็ดีว่ากลิ่นปากกับคอเป็นตุ่ม นั่นเนี่ยสิเป็นหวัดเป็นไออิหยังที่มันเจ็บคออิหยังพากันอมเลยเด้
ดีขึ้น
อมตามไว้เลย
จะดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
อมตามไว้เลย มีไอแอ๊กแอ๊กน้อยนึงเศร้าหาขวดเลย <laughs> มาหยอดใส่ปากก็อมนอนเลย
ค่ะ
ดี ดีตัวนี้ดี
โอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
จ้าจ้าจ้า
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าขอบคุณ